นักมวยเก่งๆไม่กล้ามาสู้เพราะกลัวแพ้ปีเตอร์เดนแมน เห็นหลายคอมเมนต์ถามว่าทำไมไม่มีนักสู้หรือนักมวยเก่งๆเนี่ยไปจัดการปีเตอร์หน่อย คือออกแนวประมาณว่าให้รู้ว่าของจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ย เหมือนจะมั่นใจว่าปีเตอร์ไม่ใช่ของจริง แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าเขาเก่งมากนะ แม้กระทั่งคนในคลิปที่เดี๋ยวเราจะไปดูเนี่ย คนนี้ก็เก่งนะ คนที่มา หากคู่ต่อสู้ไม่ใช่ปีเตอร์ ผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นความเก่งของเขามากกว่านี้ เพียงแค่ว่าเขาเจอกับปีเตอร์ ก็เลยมองว่าเขาฟอร์มอาจจะดู drop ลงมา เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าทำไมไม่มีคนเก่งๆไปสู้กับปีเตอร์ ผมว่าหลายคนที่ไปเก่งอยู่แล้ว แต่ถามว่าคนที่มีเข็มขัดแชมป์โลก คนที่มีเข็มขัดแชมป์ต่างๆ หรือมีเหรียญรางวัลทำไมถึงไม่ไป ถ้าให้พูดแบบตรงๆ ผมให้คุณมองสองภาพ ภาพแรกหากปีเตอร์ฝีมือด้อยกว่านี้ คุณคิดว่าจะมีคนไปมากกว่านี้ไหม ผมเชื่อว่าจะมีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่กะจะไปจัดการกะจะไปแบบสอยซะหน่อย แล้วมันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เขาไม่ไป เพราะว่าแทนที่จะไปสอยปีเตอร์ กลับโดนปีเตอร์สอยซะเอง ภาพแรกคือถ้าเกิดว่าปีเตอร์ฝีมือด้อยกว่านี้ คุณคิดว่าจะมีคนไปหาเนี่ยมากกว่านี้หรือเปล่า ภาพที่สองถ้าปีเตอร์ฝีมือเก่งแบบเนี้ย มันแปลกตรงไหนที่ไม่ค่อยมีใครกล้าไปสู้ด้วย คือคนเราเนี่ยชอบจัดการคนอ่อนๆ มากกว่าที่จะไปสู้กับคนเก่งๆ นึกภาพเป็นตัวคุณเองก็ได้ ถ้าตัวคุณเก่งมากๆ เชื่อไหมหลายคนไม่กล้าสู้กับคุณ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคุณอ่อนซ้อม คุณฝีมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะมีคนจำนวนมากอยากจะสอยคุณเพื่อโชว์ผู้คน เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีระดับแชมป์โลก ระดับคนถือเข็มขัด หรือมีถ้วยรางวัลเนี่ยไปสู้กับปีเตอร์ กลัวแพ้หรือเปล่า กลัวเสียมวยใช่หรือไม่ หรือจะเป็นในด้านอื่นๆ ดูซิว่านักมวยจะสามารถสู้ปีเตอร์ได้ไหมแจ๊บ โอ้ทรงเขาดีนะครับ แล้วก็การ์ดเนี่ย เนี่ยโยกแล้วมีการบล็อกหมัด แต่ว่าปีเตอร์อาศัยลูก พอหน้าเปิดปุ๊บก็จิ้ม แล้วหมัดแจ๊บค่อนข้างรวดเร็วนะครับ โอ้โห นี่อย่าแจ๊บไป เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ฟังนะครับ วิธีการต่อสู้ของปีเตอร์เนี่ย แต่ว่าคลิปนี้ดูวันนี้ก่อน แจ๊บ แจ๊บ แจ๊บไปโดน แจ๊บแล้วก็ถอยออกมาแจ๊บโดนอีกแล้ว แจ๊บ แจ๊บโดนอีกแล้วครับ แจ๊บโดนอีกแล้ว เดินไป cross แจ๊บแล้วก็แจ๊บ แจ๊บ ถ้าหน้าเปิดคือจะโดนทันทีครับ อีกฝ่ายก็พยายามโยกหัวแล้วก็ปัดหมัดนะครับ แต่ว่า ด้วยความเร็วของหมัดแย็บที่อุ้ยโดนแล้วเหมือนกันครับปีเตอร์ แล้วก็แย็บคืนเหมือนกัน แกะออกมาแย็บไปนี่อ่ะ โยกโยกโยกโดนแย็บ คือต้องดูว่าระหว่างโยกกับแย็บเนี่ยอันไหนมันจะเร็วกว่ากันนะ นี่อย่าโดนอีกแล้วครับ โอ้โหเข้าแล้ว แย็บ แย็บค่อนข้างหนักนะครับใครที่ไม่เคยลงนวมเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ แต่แย็บแบบเนี้ย เจ็บนะครับ เนี่ยแย็บ หน้าสะเทือนเห็นไหมขนาดคนที่เขาเป็นมวยยังหน้าสะเทือนอะ แย็บเนี่ยเห็นไหมหน้าสะเทือนหน้าสะบัดครับแย็บแย็บไปอีกโอ้ย หมัดแย็บของปีเตอร์อันน่าจะ น่าจะหนักพอๆกับหมัด cross ของ คนที่รุ่นเล็กลงมาด้วยซ้ำไปอ่ะโอ้ยเซไปเลยอ่ะโอ้โหโดนอีก โดนเห็นสะบัดอ่ะโดนที่แบบ แทบจะยืนไม่อยู่อ่ะโอ้ย โอ้ยเข้าไม่ถึงตัวครับคือเข้าไปโดนแย็บแล้วเนี่ยถ้าเผลอเป็นยิงหมัด cross ทันทีอัปเปอร์คัตฮุก cross แย็บอัปเปอร์คัตลำตัว สุดเลย แย็บลำตัวแย็บบนแย็บ one two แย็บ แล้วก็จะฮุกซ้าย แย็บแล้วก็อัปเปอร์คัต แย็บตามด้วย cross โอเซเซ เมาหมัดนะครับ โอ้หมัดค่อนข้างหนัก อุ้ยส่งตัวไม่ค่อยจะอยู่โดน ดูจากฟอร์มการต่อสู้ของเขาแล้วผมคิดว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดาก่อนหน้านี้ผมเคยบอกเอาไว้ว่ามีคนเก่งเป็นจำนวนมากที่ไม่ได้อยู่ท่ามกลางไฟสปอตไลท์ซึ่งผมเคยสัมผัสกับตัวมาเคยเข้าไปในยิมเทควันโดแล้วพบว่าคนในนั้นมันมีบางคนที่ฝีมือราวกับสัตว์ประหลาดแต่พวกเขาไม่ได้มีชื่อเสียงพวกเขาไม่ได้ออกมาโชว์ตัวสิ่งที่ผู้คนยกย่องสรรเสริญก็คือคนที่อยู่ท่ามกลางไฟสปอตไลท์ไปแข่งในรายการใหญ่ๆและผู้คนก็เข้าใจไปเองว่านั่นคือเก่งที่สุดโดยที่หารู้ไม่ว่ายังมีอีกมากมายที่เขาไม่ได้อยู่ท่ามกลางไฟสปอตไลท์แม้กระทั่งในยิมปัญจักศรีรัตน์ที่ผมเข้าไปสัมผัสมันด้วยตัวเองปรากฏว่ามีคนที่เก่งโคตรๆอยู่ในนั้นท่าแต่ละท่าที่เขาใช้ใครเตะไปปุ๊บคุณโดนทำล้มแน่นอนอะฝีมือระดับพระกาฬเพียงแค่ว่าเขาไม่ได้อยู่ท่ามกลางสปอตไลท์และไม่ได้ต้องการที่จะอยู่ท่ามกลางไฟสปอตไลท์ด้วยและผมมองว่าปีเตอร์คือหนึ่งในนั้นถ้าเกิดมิสเตอร์ไฟท์ไม่ไปดึงออกมาเพื่อให้ผู้คนเห็นฝีมือ บางทีเราก็อาจจะยังเข้าใจอยู่ว่าอ๋อนักมวยที่เราเคยเห็นนั่นแหละเก่งที่สุดทั้งที่ในความเป็นจริงมีอีกหลายคนที่เขาไม่ได้อยู่ในรายการใหญ่แล้วก็ไม่ได้ใฝ่ฝันที่จะขึ้นรายการใหญ่ทั้งที่ฝีมือเขาวิธีการใช้หมัดของเขาเหนือกว่าคนที่อยู่ในรายการใหญ่ด้วยซ้ำไปและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็มส่วนนคร street fight หนึ่งนาทีนักมวยไทยอาชีพปะทะกับนักมวยไทยสมัครเล่น เบียร์ดอบเดท นวมแดงส่วนอีกคนคือมาร์คสุดหล่อบ่อปลาดุก มาร์คต่อยไป เบียร์นี่เป็นนักมวยอาชีพนะครับปัจจุบันเป็นทหารด้วย ส่วน เอ่อนี่อะ มาร์กเนี่ย เคยต่อยมวยไทยสมัครเล่นครับโอ้โห ใส่กันเร็วมากครับคุณโอ้โหลงลำตัวเลยขึ้นบนทันที โอ้โหเข้าเป็นชุดครับ เมื่อก่อนเนี่ยเบียร์ตอนมาใหม่ๆไม่ได้ปล่อยเป็นชุดแบบนี้นะครับแต่พอมาอยู่ในกลุ่มเราก็ ก็มีการปรับโฉมกันนิดนึง แล้วก็ดูเขาพัฒนาการของเขาโอ้โห